สวัสดีครับสวัสดีครับผม NJ Studio วันนี้ Vlog Season เจ็ด EP เจ็ด นะครับทุกคน วันนี้คือไม่ได้เที่ยวไหน อยู่แต่บ้านเพราะว่า ห่างหายไปนานเลยครับทุกคน ห่างหายไปหนึ่งเดือนเลย เพราะว่า เกิดจาก ถูกแบนช่องเราอะโดนไอ้นี่มาด้วย โดนแฮ็กอะระวังด้วยนะทุกคน เนี่ยถึงว่าโดนแฮ็กบ่อย แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ คริสต์มาส เมื่อวานเลยครับทุกคนวันคริสต์มาสเนี่ย แล้วก็ มีปัญหาอะไรเอ่ย หนึ่งที่กลับมาจากโคราชเนี่ย ตั้งแต่ภาค part หกแหละ ตั้งแต่ กลางเดือนพฤศจิกาเลยอะถึงว่า งดลงคลิปเพราะว่าอะไรเอ่ย ที่ไปโคราชเนี่ยโอ้โห ถึงว่า เกือบโดนไปแล้วเนี่ยเห็นเลย ปีนี้แหละ ที่ช่วง เดี๋ยวเดี๋ยว อธิบาย part ใหม่เลยครับทุกคน สุพรรณบุรี เออทุกคนมาแล้ว ตอนนี้แหละ part แปดนี้นะที่สุพรรณบุรีโอ้โห part แปดนะเจอกันที่สุพรรณ แล้วก็ part แปด part เก้า part สิบเนี่ยเจอกันที่สุพรรณอ่ะ part สิบเอ็ด part สิบสอง part สิบสามอ่ะเนี่ย ตอนที่สิบเอ็ดถึงสิบสามนี้ ยังไม่รู้เลยครับทุกคนเนี่ยไปที่นู่นน่ะ เขาค้อเลยอ่ะทุกคน มวกเหล็กเอาไว้ อี พี สิบสี่ สิบห้า สิบหก มวกเหล็กเหรอโอ้โห ปีแผนปีหน้ามีอะไรเอ่ย มีที่หนึ่งมา ที่ ไกลไกลกว่านี้ไม่ใช่หรอก เพราะว่า จาก กรุงเทพไปสุพรรณอ่ะร้อยกิโลเลยครับทุกคนเนี่ยจากนั้นน่ะ แล้วก็มีภารกิจใหม่เลย แบบไม่ธรรมดา แบบใช้ชีวิต สุดยอด แล้วก็ไม่ธรรมดาเลยครับทุกคนสามวันสองคืนที่สุพรรณโอเคเลย part สอง เฮ้ย part แปดถูกแล้วโอ้โหบอกเลย เนี่ยเจอคัน part แปดเลยนะและ part เจ็ดเล่าเรื่องให้ทุกคนดูเลย